เหตุนี้พวกเธอไงว่างอยู่มั้ง กูขอคนว่างๆเลยนะลูกนะถ้าว่างแล้วช่วยไปรำการอีคุณแม่หนูแตนครูตี ครูรำการอีไตโก่งแล้วคุณแม่นั้นตำต้าลายตาก็เพอแล้ว ติ้มเก้าติ้มกอก รามติ้มรุ่นนี่เธอว่า ไม่ตกลงมันเป็นแม่แต่ไหมนี่ครูถามทีตกลงนี่คือแม่แต่แต่ใช่ไหม แม่แต่หรือว่าแม่เตรียม หรือว่าแม่ปติก หรือว่าแม่แต้มดม ตกลงเป็นแม่ประเภทไหนเนี่ย ทำใจด้วยงานไหนทำใจไกลเข้ามาช่วยลูกไปแหงก็เพ นุไปแหงคุณหมอแล้วแล้ว ใช่ปันปลือทำไมต้องไปแงงเขาเพ คือคำว่าแม่นะครูจะบอกคุณแม่เข้าใจนะคำว่าแม่มันไม่ได้มาจากการที่เราไปตรันกันเสร็จแล้วเกิดปลุดออกมาแล้วจะกลายเป็นแม่ แม่มันเกิดที่อยู่ในจิตสำนึกเธอเห็นหมาไหม หมาจัดเดรัจฉานสี่เท้าแท้ๆเวลาลูกมันถูกรถชนกลางถนน มันไม่รู้ว่ารถคันไหนชนมันคาบลูกมันแล้วนั่งเลียลูกมันตอนตายอ่ะ ทำไมไม่งอไปเป็นแบบอย่าง นี่ปล้ำแต่เรื่องอะไรไม่รู้ ทำไมเขาทำงานหลายๆคนไม่ดีเหรอ จะได้หาความเป็นตามไง ครูแล้วแหล่ไม่ได้จริงๆ ต้องเก็บมางัดคลิปเลยเพราะครูไปเลข่าวนี่ครูนั่งจ้องอยู่แต่ว่าแหล่ข่าวไม่พักได้ตำไรเลยป้าก็ยังไม่ได้ซักเธอเลยแต่กางเกงต้องใส่ตัวนี้ใครอย่าเม้นเรื่องกางเกงครูนะ นะ ครูยังไม่ได้ซักผ้าที ครูแลแต่ข่าว